พบกันต่อในรายการ Motorcycle รายการที่วิเคราะห์เจาะลึกทุกความเคลื่อนไหวทุกความเป็นไปในวงการรถจักรยานยนต์ ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดวงการรถมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์ในประเทศไทย รถบิ๊กไบค์รุ่นไหนยอดนิยมมียอดขายสูงสุดอันดับที่หนึ่งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง วันนี้ผมจะมาสรุปให้ได้ฟังกันครับโดยผมจะเน้นมาที่กลุ่มของบิ๊กไบค์ขนาดกลางเครื่องยนต์มากกว่า สี่ร้อย ซีซี ขึ้นไปจนถึง เจ็ดร้อย ซีซี ส่วนบิ๊กไบค์ขนาดใหญ่โอกาสหน้าจะมาสรุปให้ฟังอีกครั้งหนึ่งครับจากการตรวจสอบข้อมูลจดทะเบียนของบิ๊กไบค์ในประเทศไทยปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง รุ่นที่มียอดขายสูงสุดอันดับที่หนึ่งตกเป็นของ Honda CBR หกห้าศูนย์ อาร์ Sport Full Fairing เครื่องยนต์ สี่ สูบเรียง Double Overhead Camshaft สิบหก วาล์วปริมาตรจริงอยู่ที่ หกร้อยสี่สิบเก้า ซีซี ให้พลังสูงสุด เก้าสิบห้าจุดหนึ่งสาม แรงม้าที่ หนึ่งหมื่นสองพัน รอบต่อนาที ด้วยราคาค่าตัว สามแสนสองหมื่น บาท ต้องถือว่าเป็นมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์ขนาดกลางที่มีราคาย่อมเยาไม่แพงจนเกินไป และมีฐานผลิตในเมืองไทยของเรา โดย Honda ผลิตรุ่นนี้ส่งไปขายยังตลาดทั่วโลก ยอดขายของ ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ อาร์ นั้นทำได้สูงสุดอันดับที่หนึ่ง ทิ้งขาดอันดับที่สอง สาม สี่ ไปอย่างขาดลอย ถ้าเปรียบเทียบตัวเลขการขายของ ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ อาร์ กับ Kawasaki Ninja หกห้าศูนย์ ซึ่งเป็นเครื่องยนต์แบบ สอง สูบเรียง หกร้อยห้าสิบ ซีซี ผลปรากฏว่ายอดขายของ ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ อาร์ นั้นมากกว่า Ninja หกห้าศูนย์ ถึงเกือบ ยี่สิบ เท่าตัวเลยทีเดียว ต้องบอกว่าทิ้งห่างกันอย่างมากมาย ถ้าเปรียบเทียบตัวเลขการขายกับ Kawasaki แซด เอ็กซ์ หก อาร์ ปรากฏว่ายอดขายของ ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ อาร์ นั้นทำได้มากกว่าประมาณ ห้า เท่าตัว และถ้ามีการเปรียบเทียบกับตัวเลขการขายของ วาย แซด เอฟ อาร์ ซิก ปรากฏว่า ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ อาร์ นั้นทำได้มากกว่าถึงเกือบเกือบ สิบ เท่าตัวเลยทีเดียว ก็จะเห็นว่านะครับ ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ อาร์ นั้นทิ้งห่างคู่แข่งขันในรุ่นเดียวกันในคลาสเดียวกันไปอย่างมากมาย ย้อนหลังกลับไปในช่วงงาน Motor Expo สองพันสิบแปด Honda ได้มีการเปิดตัว Big Bike ขนาดกลางพร้อมกันทีเดียว ห้า รุ่นอย่างยิ่งใหญ่ เป็นปรากฏการณ์ครั้งสำคัญของ Honda ในประเทศไทย ซึ่งได้มีการเปิดตัวทั้ง ห้าร้อย ซีรีส์ สาม โมเดล และ ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ อาร์ รวมถึง ซี บี หกห้าศูนย์ อาร์ Neo Sport Cafe ส่งผลให้ตลาดบิ๊กไบค์ขนาดกลางของ Honda ในประเทศไทย ตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่ผ่านมานั้น มีความคึกคักเป็นอย่างยิ่ง แม้จะเป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วครับว่าคนไทยนั้นชื่นชอบเครื่องยนต์สี่สูบเรียง ให้ซุ้มเสียงที่เร้าใจ แต่ว่าอันดับที่สองของตลาดบิ๊กไบค์ขนาดกลางของเมืองไทย ปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบสอง ตกเป็นของ ซี บี ห้าร้อย เอ็กซ์ Sport Adventure เครื่องยนต์ สอง สูบเรียง ห้าร้อย ซีซี ตามมาด้วยอันดับที่ สาม ก็คือ ซี บี อาร์ ห้าร้อย อาร์ Sport Full Fairing เครื่องยนต์ สอง สูบเรียง บล็อกเดียวกันกับ ซี บี ห้าร้อย เอ็กซ์ โดยทั้งสองรุ่นนั้นรวมตัวเลขการขายแล้วเทียบเท่ากับ ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ อาร์ ก็จะเห็นว่านะครับ รถมอเตอร์ไซค์สองสูบเรียง คนไทยยังชื่นชอบเหมือนกัน ไม่ใช่ว่าจะชอบแต่เครื่องยนต์สี่สูบเรียงเท่านั้น อันดับที่ สี่ ครับ ตกเป็นของ Honda ซี บี หกห้าศูนย์ อาร์ Neo Sport Cafe เครื่องยนต์สี่สูบเรียง บล็อกเดียวกันกับรุ่นของ ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ อาร์ นั่นเอง โดย ซี บี หกห้าศูนย์ อาร์ นั้นทำยอดขายมากกว่า Kawasaki แซด หกห้าศูนย์ ถึงเกือบเกือบสี่เท่าตัว ถ้าเปรียบเทียบกับ Yamaha เอ็ม ที ศูนย์เจ็ด ก็จะเห็นว่ามียอดขายที่มากกว่าถึง ห้า เท่าตัว ก็จะเห็นได้ว่านะครับสี่อันดับแรกของ Big Bike ขนาดกลางที่มียอดขายสูงสุดในเมืองไทยปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ตกเป็นของ Honda ทั้ง สี่ อันดับแรก อันดับที่ ห้า เป็นของ Royal Enfield Interceptor หกห้าศูนย์ อันดับที่ หก ครับ Kawasaki แซด เอ็กซ์ หก อาร์ อันดับที่ เจ็ด Suzuki V-Strom หกห้าศูนย์ อันดับที่ แปด Royal Enfield Bullet Classic อันดับที่ เก้า Benelli ที อาร์ เค ห้าศูนย์สอง เอ็กซ์ อันดับที่ สิบ ครับ วาย แซด เอฟ อาร์ ซิกซ์ Super Sport หกร้อย ซีซี ของ Yamaha ที่หลายคนชื่นชอบนะครับ แต่ว่าราคาค่าตั๋วของมันนั้นค่อนข้างสูง ยอดขายทำได้ขนาดนี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้ว อันดับที่ สิบเอ็ด นะครับเป็นของ Honda ซี บี หกห้าศูนย์ เอฟ รุ่นเก่านะครับที่ยังมียอดขายในปีนี้อยู่เช่นกัน อันดับ สิบสอง ครับ Kawasaki แซด หกห้าศูนย์ อันดับ สิบสาม Honda ซี บี ห้าร้อย เอฟ อันดับ สิบสี่ ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ เอฟ รุ่นเก่านะครับที่ยังมียอดขายในปีนี้ อันดับ สิบห้า ครับ ตกเป็นของ Yamaha เอ็ม ที ศูนย์เจ็ด และนี่ก็คือ สิบห้า อันดับแรกของ Big Bike ขนาดกลาง เครื่องยนต์มากกว่า สี่ร้อย ซีซี ขึ้นไป จนถึง เจ็ดร้อย ซีซี ของเมืองไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ครับ